ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาพ้อกันตอนแลงๆเนาะค่ะเนาะของวันที่เจ็ดมิถุนายนสองห้าหกสี่ค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนำเสนอข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ
ได้มีพระประธาน แต่ว่าศาลามีแล้วเฮ็ดแท่น
เราก็มาติดตาม
อืม
พระแล้ว
เลขของอาจารย์วัดดงนาเพลินกันต่อเนาะค่ะเนาะ
ค่ะยังอยากสร้างพระประธาน
อยากได้พระประธาน
อยากได้พระประธานแต่ว่าขาดขาดอันนั่นขาดปัจจัยพี่
อืม เดี๋ยวอยู่
อันเล็ก
น้อง
ขาดปัจจัยเดี๋ยวมีผ้ายางให้เบิ่งดอก
ซื้อไว้เดี๋ยวจะเขียน
จ้า
เพราะอันยืมปากกานะจ๊ะ
อืม
อยากได้อันเพิ่นนั่นอยากสร้างพระประธานเด้อจ้าเด้อ
อืม
แท่นก็มีแล้วศาลาก็สร้างแล้วแต่ว่าก็บ่ทันได้แล้วปานใดดอกศาลาก็ได้
กำลังเฮ็ดแท่น
จ้าแต่ว่า
ว่าเป็นงวดนี้ซะบ่เนาะ
จังว่า เน้นเน้นเน้นเลขตัวของพระอาจารย์ลง เพราะว่า
โอ้ย
ฝัน ส่งคืออยู่ หกคือศูนย์เหรอเธอนั่น
จ้ะจ้ะ
นี่เอาเนี่ยเนี่ยเอาเออ
เอฟซีจะงงเนาะ
อ่า เอฟ ซี เพิ่นจัง
ทกสบ่จ้ะ
ครับครับ
ขั้นผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดบุญก็โอนเข้าบัญชีวัดเลยเด้อค่ะเด้อ โอนเข้าบัญชีวัดแล้วก็เบอร์โทรพระอาจารย์เพิ่นก็มีอยู่ดอกโทรมาหาเพิ่นเอา
สร้างพระประธานไง
สร้างพระประธานใหญ่ผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นเจ้าภาพพระประธาน แต่เก่าสายบุญเพิ่นบ่หาแต่ถือเลขเพิ่นก็ทางเด้พระ
นี่
อืม
อาจารย์
จ้ะ
ราคาโควิด
จ้างค่าโควิดซื่อๆสร้าง
ซื้อซื้อสองคืออะไรเลย
อันอันนี้อันเจ๊ตู่พารวยจ้าของอันน้องเพิ่นนั่นบุญพารวยค่ะ
โอเคทูบุญพระด้วยคือมีสอง
เพิ่นอันหนึ่งของแฟนเพิ่นอันนั้นบุญพาโชคอันของสองแฟนเพิ่นจ้ะ
คุณพระโชค
อันนี้บุญพารวย
อาจารย์เขาจำรีไว้ได้
นี่ว่า
อืมเพิ่น
จ้า
โอ้จำอะไรอยู่มันขาวเก่าเนาะมันบ่ดำเก่าเนาะ
มาหาพระอาจารย์ <laughs> บ่ดังคือเก่า
<laughs> ของผัวอันบุญบุญพระโชค
ย่างไปหาคุณลังแม่กันเราจำได้
รวย เอากสิดาโนนล่ะ เห็นว่าซองมองยังมองหนึ่งหัน
เยตูพารวย
เด้อจ้ะ จ้าเจ๊ตู่พารวยค่ะ
ยุ่งมาเลย
เยตู
ช่องอันไม่ดอกแต่ว่ากัน
พารวย ลงมา
บ่ค่อยได้มาเฮ็ดคลิปนำเพิ่น มื้อนี้
มันดีมาก
นี่คือหก
จ้า
หกสี่ ฝากจ้อง
คือพอไปน้ำกัน
ไผ
นู่นน่ะบอก
ครับ
โอ้กับอันแฟน
ของดีเด้ของดีเด้
เขานี่บุญพารวยจ้ะพระอาจารย์อันนี้จ้ะ
บุญเอา มันคืออันเดียวกัน
บุญพาโชคอ่ะของเรา
โอ้หนู
จ้ะ
แล้วบุญพาโชค
มีแล้วจ้ะนี่เลขบัญชี
จ้าอัน
ทางวัดกับเบอร์โทรพระอาจารย์
อันนี้เลขกันพระอาจารย์ฝัน
จ้ะ
แล้วฝันดีฝันเป็นตาออกพร้อมพี่น้องแต่ก็ซื้อขึ้นซื้อลงไว้อย่าอย่าซื้อคักหลายเพิ่นนึงว่า
จ้ะ
<laughs> อย่าซื้อ อันสามหนึ่งหกจ้า
จ้ะ
สามหนึ่งหกเด้อจ้าเด้อ พี่น้องข้างล่างนี่ข้างล่างนี่เป็นเลขย้ายเพิ่นมาเอาอยู่สร้างเพิ่นมาแต่อันจังหวัดเลย
เด็กย่าย จ้า
เพิ่นได้เจ็ด แปดห้า แต่ที่แน่ๆคือตัวนี้แหละลี่วงเล็บตัวนี้ไว้นะตัวเด่นอืม
จ้า เนาะตัวเด่นนี่เนาะ
ตัวเด่นนี่คืออัน
อ๋อออกจากกล้องแล้วเลย
ทายจักมือเลยได้ไปทายจักมือเลย
โน่นน่ะ
อืม
วันนี้มือที่สองจ้ะแต่ว่าอันเราเฮ็ดคลิปไว้จะโดนแล้วหนูมาเฮ็ดต่อไหมจ้ะ
อืม
ผู้ติดตามหมื่นกว่าคนนี่ล่ะ
มันก็ดีอะ
บ่ได้ถ่ายคลิปโดน
ก็ยังไข่อยู่
เดี๋ยวเริ่ม
นี่เด้อจ้าเด้อ
อืม
จ้ะเฮ็ดได้
อันอันอันข้างเทิงนี่เป็นเลขขันขันน้ำมนต์อันปูผาแดงเพิ่น
จ้ะ
แต่ปูผาแดงเพิ่นก็มาเอาเพิ่นก็ได้สุงวดจ้าได้ทุก ได้ทุกงวด แต่เฮามาจับใส่กันล่องเบิง กาถ้าถ้าเกิดจับขันน้ำมนต์ตามสายตาเจตูเนาะเจตูว่าเลขตัวนี้กับตัวนี้ กับของพระอาจารย์นี่ จะเป็นตัวเดียวกันอยู่
อืม
เพราะว่าเจตูเห็นที่แรกนี่เจตูเห็นเป็นหกหนึ่ง
เงินบ่
แม่นจ้ะ
โอ
เพราะว่ามันเป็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 นเลขหกจังสี่แล้วเลขหนึ่งลงมาติดเลย
้ ผมก็ว่าหกหนึ่งผมว่าหกหนึ่งกันแล้ว
อืม
จ้ะเป็นตัวเดียวกันเป็นตัวเดียวกันกับเลขพระอาจารย์ฝัน
อืม
จ้ะ
อืม
จ้ะ ก็เลยว่ามันเป็นเป็นตัวเดียวกันพี่น้องก็เอาไปพิจารณา
นี่เขียนน้อยขนาดเรียกฝันก็ได้เขียนตัวบักง่ายๆเครื่องรถไปเนี่ย
จัก <laughs> ตัวน้อย
เขียนใหม่นะพระอาจารย์ คือเขียนใหญ่บ่เป็น
ฉันเห็น
เขียนใหญ่ๆจังคืนแม่ติ
อาจอาจสิคันคันคันผู้เบิ่งอยู่ในขันน้ำมนต์บางคนก็สิว่าเป็นตัวเดียวกันล่ะเพราะว่า
อืม บุญพระโศกเพิ่นเอาเพิ่นเอาไม่กี้แดงผมไปตัว
บ่
เอาก็ว่าแม่นเล่ามาว่องไว้เลขตัวนี้แต่เรานี่แหละมาว่องไว้วางหมดก่อนน่ะเรามาสรุปเลขนี่ดิ
ใช่แล้วพระอาจารย์บ่
ก็เล่าเรามาว่องไว้บุญนั่นล่ะ
อืมเลขกบอกม่วงนี่ติ
อืม
เอ้ยเลขของม่วง
อืม
โอ้ย
เขียนแนวใหม่นะพระอาจารย์ เอฟ ซี บ่ เนี่ย
ตัวบักใหญ่บ่
อืม
จ้ะ
บัดที่นี่
เอา
นี่ใหญ่ก็ก็
ปนอิ่มได้พี่น้องบัดนี้
วงหนึ่งนี่
ว่างันตัวน้อยหลาย วันนี้ปนอิ่มเลยสามหกหนึ่ง
สามหนึ่งหก
อืม
เออสามหนึ่งหก
จ้ะ
อีกแล้วกลับกลับกลับ
มันออกตัวเดียวกันนี่ก็
กลับว่าทั้งสามตัวเลยป่ะเนี่ย
จ้ะ
ปีนเผาอีกแล้ว
อืม
แต่สังเกตอันกันผู้เห็นขันน้ำมนต์บางคนก็สิเป็นสายตาเดียวกันกับเจตุ
จ้ะ
อืม
ก็สิโตเพราะว่าเขาไปที่แรกพระอาจารย์ก็สิได้ยินอยู่ที่ลูกท่วง
หกนะติ
ผมก็ว่าหนึ่งผมผมก็ว่าหก
หกหนึ่ง
จ้ะหกหนึ่ง
หนึ่งอยู่ผมว่าหกหนึ่งหนึ่งหกอยู่
จ้าเพราะว่าบ่บ่เห็นบ่เห็นเลขพระอาจารย์แต่ว่าไปไปท่วงขันน้ำมนต์เพิ่นว่า
อืม
หก
โตติดกันนี่เป็นหกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวท่วงอยู่
อืม อืม
จ้ะ
จ้า แต่อันเฮากับเบิ่งไว้หลายๆทางพี่น้อง
อืม
ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะค่ะพระอาจารย์แล้วก็ฝันดีอยู่ดอก
คือคือ อันดีพันดาวล่างพอมาเขียนให้
อืมฝันว่ามา
อืม
อืม
ล่างคอมาเขียนให้เด้พี่น้องเอ้ย
ลงมาเพลิน
อืม
น้อง ที่จริงชื่อวัดชื่อวัดหนองบวมเราเนาะจ้ะเนาะ
อืม
เป็นชื่อใหม่บ่จ้ะนี่พระอาจารย์
คือไม่เขามาตั้งให้หรือบ่ได้ตั้งเขาที่เดี๋ยวนี้
อื
เขาตั้งให้
ม
วงเล็บดงน้ำเพื่อน
อ๋อ
อืม
วงเล็บดงน้ำเพื่อน
วงเล็บดงนาเพิ่น
วัดหนองบวมเรา
น้องมันมีมาอีกที่เนาะแต่เขา
จ้าบ่มีจ้ะ
บ่มีค่ะ
แต่อันละ
หนองมันจะเป็นหนองแล้วก็เป็นหนอง
อันเรื่องที่ เอฟ ซี เพิ่นอยู่กรุงเทพมันเพิ่นสิทักมาถามอุ้ยบ้านหนูบ้านหนู
จ้า นี่นะติ
อืม
อืมบ้านหนูบ้านหนูวัดบ้านหนูเขาเจ้าสิว่า
จ้า
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นบ่มีอยู่บ่
จ้ามีค่ะมี เอฟ ซี เพิ่นน่ะ
จ้าอันนี้เลขบัญชีทางวัด
นี่คือ เน้นตัวนี้เด้อจ้าเด้อเลขพระอาจารย์เพิ่นฝันดีแล้วก็พี่น้องสายบุญผู้ใดอยาก ทำบุญแบบอยากล่อพระอยากหยังก็ ล่อพระหรือว่าอยากสร้างโบสถ์สร้างหยังซอยเพิ่นก็มีหมายเลขบัญชีเด้อพี่น้องเด้อ
สมมุติบทหัวละเหรียญนี่
ค่ะ
อืมเบอร์โทรพระอาจารย์
เบอร์โทรก็มีค่ะ
อืม
อันโอนมาแล้วก็โทรมาหาเพิ่นก็ได้หรือว่าอยากได้ยินจากปากเพิ่นก็โทรมาหาเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
จ้า
พี่น้อง เอฟ ซีก็ได้
จังบุญนี่แหละน้ำก็แล้วอยู่เนาะได้แสนกว่าบาทน้ำก็ได้แล้วพอดีเลย
อื
แล้วพอดีเลยบอกค่ะ
ม
แห้งหนังสือทอเม่นถือทอเม่น
อื ม
แบบนี้เหลือไฟฟ้าเนาะบัดนี้
ทอเม่นหาสิบทอกับสองหมื่นกว่าเนาะ กับอันอะไรมัน
จ้า
หลายละ
ทอใหญ่